จุ๊บหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหม
สวัสดีครับ ลืมผมหรือยังครับ ลืมผมหรือยังครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปกับพ่อมาตั้ง 4 เดือน ผมโตเป็นหนุ่มแล้ว ผมโต โอ้ นี่เปิดแฟลชอย่างนี้ โอเคเลย สว่างเลย เอาถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่ สวัสดีครับ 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 คิดถึงผมบ้างไหม ไม่ได้ถ่ายคลิปกับพ่อมา 4 เดือนเลย คิว คิว แม่ทำอะไรพ่อ แม่ทำอะไรพ่อ
นมก็จะกิน หัวก็อยากหัว กันได้ไหม
ไม่ต้องจับ
หน่อยได้ไหม
บ่จับ บ่จับ บ่จับโทรศัพท์อีพ่อ
หน่อยได้ไหม คนอะไร นี่ เป็นอะไร อิ่มแล้วเหรอ
กินไปเลย กินไปเลยนมนะ กินไปเลย
กินให้หมดนมอะ เสียดาย นมแพง
ไอเด็กดื้อไม่ยอมนอนพี่น้อง ดึกดื่นแล้วบ่ยอมนอนเดี๋ยวนี้นะ ไอเด็กดื้อบ่ยอมนอนในดึกดื่นแล้วนี่นะ
จุ๊บหน่อย อ่ะ จุ๊บหน่อย กินอะไรกัน
แป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปกับป๊าป๊าอีกตลอดเลยใช่ไหมลูก
แม่ไม่กิน แม่ไม่อยาก
มาถ่ายคลิปกับป๊าป๊าอีกไหม ฮะ
ยิ้มหล่อ
นานเลยนะ อ่ะ ยิ้มหล่อนะ ยิ้มหล่อให้ป๊าป๊าดูหน่อย นานแล้วครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิป ผมหล่อไหม พ่อผมไม่ได้ถ่ายคลิปผม จนผมโตเป็นหนุ่มเลย จนโตเป็นหนุ่มเลย เอา ไม่ได้เห็นนะ ไม่เห็นนะ อันนั้นน่ะ วันนี้จะนอนกับใครลูก ฮะ วันนี้จะนอนกับใคร ฮะ ตอนนี้ไอคิวก็จะกี่เดือนแล้วนะ วันที่ 14 นี้ไอคิวก็ครบ 8 เดือนแล้วใช่ไหมลูก ฮะ วันที่ 14 ก็ครบ 8 เดือนแล้วนะครับ อุ้ย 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 เขาเป็นนี่มีฟันแล้วนะ มีฟันแล้วนะ ผมจะให้ดูฟันผมนะ นี่ ปล่อย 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 ปล่อยของพ่อ ปล่อยโทรศัพท์พ่อ ปล่อยโทรศัพท์พ่อ ไหนไหนไหน ดูฟันหน่อย ขอดูฟันหน่อย นี่ เอาลองดู ให้แม่ดูไหม ไม่ให้ดูฟัน ขอดูฟันหน่อย นี่ไง นี่ไง มีฟันแล้ว
นอนไหม จะนอนไหม
จะนอนกับใคร นอนกับแม่ นอนกับพ่อ ฮะ คิดก่อน ติ๊กตอก ติ๊กตอก นอนกับใครดีเนาะ นอนกับใครดีเนาะ
จริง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  อะไรนะ เพลงมันร้องว่าอะไรนะ หนึ่ง สอง สาม
หอม หอม ให้เห็นยันจมูกไปเลย ให้เห็นยันจมูกไปเลยครับ
ไม่หวงเลยเหรอ ไม่หวงแม่บ้างเหรอ กินให้หมด
พอแล้วเนาะ นอนแล้วเนาะ บายบายป้าป้าหน่อยลูก บายบายครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปกับป้าป้าอีกครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บายบายด้วยลูก บายบายด้วย